เขตสปก คนที่ดึงงบไปก็เป็นสมาชิกอบตนั่นแหละทำถนนกว้างสี่เมตร ส่วนที่พิพาทกันเนี่ยเป็นช่วงยาวสี่สิบเมตร นะ พอวันดีคืนดีหมั่นไส้กันรุ่นหลานอีกเลย รุ่นปู่ย่าไม่ทะเลาะกันหรอกเขา สร้างความสัมพันธ์กันพอรุ่นลูกรุ่นหลาน เป็นเมียฝรั่ง รุ่นลูกหลานหลาน ไปไถดินเอกถนนสี่สิบเมตรที่พิพาทกันไถออกบอกไม่ให้ผ่านแล้ว เพราะอะไรเพราะตอนญาติสมัครผู้ใหญ่บ้านไม่ช่วยเลยว่างั้นเนี่ยก็รู้อีกเหมือนกัน รู้อีกเอ๊ะเรื่องผู้ใหญ่เนี่ยมันมันทะเลาะกันนะ นะ ไปไถทิ้ง ไถโดยเข้าใจว่าตัวเองมีสิทธิ์แต่จริงๆนั่นนะครับ มันก็ผิดทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายที่ไปไถเนี่ยมันเป็นการทำลายทรัพย์สินของทางราชการนะ ถูกจับได้นะนะครับถูกจับได้นะยัง ไปไถถนนก็ยังเข้าใจว่าตัวเองถูกเป็นสิทธิ์ในที่ดินตัวเองแท้ๆพอนายอำเภอลงไปกลายว่าเป็นที่ดินของสปก ใบอนุญาตให้ทำหรือเข้าใจว่าเป็นที่ดินตัวเองไม่ใช่ตัวเองเช่าสปกอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นคนอนุญาตให้ จะอนุญาตให้สร้างถนนได้ต้องเป็นสปก อบตไปสร้างถนนก็ไม่ถูกไม่ขอสปกสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นผิดทั้งสองทาง นายอำเภอเลยบอกว่าเนี่ยผิดสองทางนะ ครับ คนที่ทำถนนอบตเนี่ย ผิดในฐานะ ในฐานที่ไม่ขออนุญาต เจ้าของที่ดิน คือรัฐ คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ดูแลแทนรัฐนะ เจ้าของที่ดินที่ไปเกรดถนนเขาเสียเนี่ย ทำให้เขาเสียทรัพย์ทรัพย์สินของทางการเสียหาย อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งครับว่ากรณีที่ ประชาชนเราไม่ทราบข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยมันนำไปสู่การขัดแย้งการพิพาทนะ พอเราเข้ามาสู่โต๊ะเจรจาการที่ไม่รู้เนี่ยก็จะเถียงดึงดันเอะอะโวยวายอยู่นั่นแหละ กว่าจะชี้แจงให้เข้าใจได้โอ้ ไม่เป็นอันทำงานเลย บางรายนายอำเภอต้องสโลว์ตั้งแต่เช้าจนเย็น นะครับ เรื่องเล็กๆก็กินเวลานาน นะฮะอันอันนี้เพราะ เราไม่รู้กฎหมาย นะ ทุกฝ่ายไม่รู้กฎหมายนะฮะ พอไม่รู้ก็จะไปทางที่ตัวเองเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ซึ่งไม่ถูกนะครับเราอยู่ในกติกาของ อ่าส่วนรวมนะเพราะนั้น ที่เชิญท่านมาเนี่ยในสถานะที่ท่านเป็นผู้นำเป็นบุคคลสำคัญของชุมชนนะครับท่านต้องตักตวงอะไรต่างๆที่ ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดจะมาให้ท่านในวันนี้ และที่สำคัญนะครับผมเลือก ตำบลโนนธาตุของเรานะครับผมเลือกเองนะฮะทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดมาประสานนายอำเภอบอกว่าเอาตำบลไหนดีนะครับผมเลือกท่านนะผมเลือกเพราะอะไร ผมเลือกเพื่อ หนึ่งนะครับ เราอยู่ไกล สองผมดูผู้นำท่านนะครับดูท่านนายกดูกำนัน ดูผู้ใหญ่ดูอบต นะ ผมให้คะแนนท่านสูงผมจึงเลือกเลือกเพื่อไม่ให้นายอำเภอเสียหน้านะครับ นี่ให้นายอำเภอขายหน้าด้วย นะ ผมเลือกเพื่อ ตรงนี้เพราะว่า มันจะเกิดผลแก่พี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ ถ้าเราไปเลือกในตรงที่ ผู้นำ ขับเคลื่อนความยุติธรรมไปสู่พี่น้องประชาชนไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่อยากเลือกเพราะนั้นผมตัดสินใจเลือกนนทา มาถึงวันนี้ผมคิดว่าผมเลือกถูกแล้วนะครับ เลือกถูกแล้วเหตุที่เลือกก็เพราะเห็นฝีมือท่านมา ตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ตำแหน่งนายอำเภอที่เนี่ยผมจึงตัดสินใจเลือกนนทาเพราะฉะนั้น ภารกิจต่างๆที่ศูนย์ยุติธรรมชุมชนของเราที่เกิดขึ้น เนี่ยจะเป็นตัวแทนของอำเภอนะครับจะเป็นตัวอย่าง แก่พี่น้องประชาชนในที่อื่นๆนะครับ บางครั้ง เหตุหรือกรณีพลาดเกิดที่พื้นที่อื่นเขาอาจจะมาขอความรู้ด้านกฎหมายของเรา